สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการครูโจ้นเล่าเรื่องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในวันนี้ ก็จะเชิญทุกท่านมารับฟังนิทานชาดกกันนะครับ สนุกสนานกันทีเดียวเชียว นิทานชาดกที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นนิทานชาดกตอน เศรษฐีใจบุญ ถ้าท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้ว เรามารับฟังนิทานพร้อมกันเลยนะครับ ในกาลอดีตที่ผ่านมานั้น ครั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมิได้ตรัสรู้นั้น อริยสัจสี่ พระองค์ทรงเป็นพระโพธิสัตว์มาบังเกิดเป็นนายพาณิชย์ผู้มั่นคงบริบูรณ์ มีความภาคเพียรจึงได้ทรัพย์สินมาเป็นอันมาก นายพาณิชย์ผู้นี้มีทรัพย์แล้วก็มิได้เก็บไว้เฉยๆ ได้ทำบุญบริจาคทานอยู่เป็นเนืองนิด จนเป็นที่รักแก่คนทั้งหลาย อาทิเช่น คนขอทานเป็นต้น ต่างก็สรรเสริญเยินยอ เพราะได้สิ่งของสมความมุ่งมั่นปรารถนานั่นเอง นายพาณิชย์ผู้นี้ไม่เคยกล่าวคำว่าไม่แก่บุคคลที่มาขอทรัพย์สินเลย วันหนึ่งถึงเวลารับประทานอาหาร พระโพธิสัตว์ คือนายพาณิชย์นี้ได้อาบน้ำชำระร่างกายจนสะอาด พร้อมจุนเจิมเสร็จแล้ว บริวารก็ยกโภชนาอาหารอันประณีต ทั้งอ่อนนุ่มและแข็งกรอบ ซึ่งผู้ชำนาญได้บรรจุงบรรจงปรุงแต่งขึ้น ชวนเสพด้วยรสสีและกลิ่น หอมรัญจวนชวนรับประทานเป็นอย่างยิ่ง ในขณะนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าได้เดินอุ้มบาตรมายืนอยู่ที่หน้าบ้านของนายพาณิชย์โพธิสัตว์ พระองค์ทรงยืนทอดจักษุเฉยนิ่งอยู่ตรงหน้าชั่วระยะเวลาหนึ่ง พร้อมด้วยกิริยาอันสำรวม นิ้วขวาที่โอบอุ้มประคองบาตรอยู่นั้น เหมือนกลีบสัตตบุรุษดูงดงามยิ่งนัก และในขณะเดียวกัน พญามารผู้ใจบาป ผู้ซึ่งไม่ประสงค์จะให้นายพาณิชย์ โพธิสัตว์ได้บำเพ็ญทานอันประเสริฐ จึงเนรมิตด้วยมายา บังเกิดเป็นภาพขุมนรกอันกว้างลึก ขวางทางประตูบ้านคั่นระหว่างพระปัจเจกพุทธเจ้ากับนายโพพาณิชย์ผู้นั้นเอาไว้ เป็นการขัดขวางการบำเพ็ญกุศล ขุมนรกนั้นมีสภาพอันน่ากลัวสะพรึง สยดสยองเกิดเสียงพิลึกพิลั่นน่ากลัวยิ่งนัก เวลามีเปลวไฟลุกโชติช่วงอยู่ตลอดเวลา ภายใต้เปลวไฟอัคคีอันแดงมีสัตว์นรกหลายร้อยชีวิตร่ำร้องครวญครางด้วยความทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส ฝ่ายนายพรานพรานิชโพธิสัตว์ เมื่อเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ามาภิกขาจรเช่นนั้นจึงกล่าวกับภรรยาว่า น้องหญิง เจ้าจงทำอาหารไปถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าเถิด ภรรยาได้ยินดังนั้นก็รับคำ จัดโภชนาอาหารโอชารสออกไปยังประตูบ้าน พอไปถึงเห็นขุมนรกขวางหน้าอยู่นางก็ตกใจกลัวรีบกลับมาบอกสามีในสิ่งที่ไม่เคยพบไม่เคยเห็น เมื่อสามีถาม นางว่ามีเรื่องอะไรหรือ นางก็ได้แต่ตัวสั่นและก็ไม่พูดอะไรออกไป นายพาณิชย์ผู้นี้ก็จึงรีบลุกขึ้นเพราะเกรงว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าจะไปที่อื่น จึงไม่ได้ซักถามเอาความกับภรรยาอีก ได้รีบเดินออกมายังประตูบ้านพร้อมโภชนาอาหารในทันที ครั้นถึงประตูบ้านจึงพบกับขุมนรกอันน่าสะพรึงกลัวขวางอยู่ จึงคิดว่า เมื่อก่อนไม่เคยมีอย่างนี้ ชะรอยคงมีผู้ใจบาป ไม่ต้องการให้เราทำบุญกระมังหนอ ครั้นแล้วก็มีเสียงดังขึ้นว่าดูก่อนท่านเศรษฐี นี่คือขุมนรกใหญ่ มีนามว่ามหาโร รุ วะนรกเป็นที่อยู่อันยากที่จะหนีได้ สำหรับผู้ตะกระตะกรามแสวงหาความสรรเสริญ จากพวกภิกขาจารปรารถนาจะบริจาคทรัพย์โดยความโลภสะสมบุญ ในนรกนี้เขาจะต้องทรมานอยู่หลายพันปี ท่านได้ทำบาปแล้วพอรักบุญ ทำลายทรัพย์อันเป็นมูลรากของธรรมเพราะเหตุนี้นรกอันมิสิ้นเปลวเพลิงเสมือนหน้านายนิรบาลจึงมีเผชิญเพื่อกินท่าน ฉะนั้นจงเลิกทำทานเสียมิฉะนั้นจะตกนรกและได้รับทุกโทษอย่างผู้ที่ท่านเหล่านั้นได้รับ ซึ่งกำลังรับทุกข์แสนสาหัส และพากันร่ำไห้อย่างน่าสงสาร ฝ่ายผู้รับ คือผู้จะเลิกนิสัยชั่วในการให้ทาน ก็จะได้เป็นเทวดาฉะนั้นจึงเลิกพยายามทำทานอันเป็นหนทางสวรรค์จงบำเพ็ญตนให้เป็นผู้มี สัญญมะความยับยั้งในการกระทำเสีย พระโพธิสัตว์ได้ยินก็ทราบทันทีว่า เป็นมารมาขวางมิให้บริจาคทานจึงพูดขึ้นว่า การที่ท่านชี้แจงให้เห็นบรรดาบุญกุศลแก่ข้า ก็โดยที่ท่านเห็นแก่ความเจริญของข้า แท้จริงนั้นผู้ประเสริฐทั้งหลายย่อมสำแดงความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น เช่นท่านเสมอ ตอนที่ข้าเป็นโรคชอบทำบุญให้ทานใหม่ๆ เขามาบอกหรือรักษาโรคให้ข้าก็คงจะทันการ แต่นี่โรคชอบทำบุญให้ทานของข้ามันอาการหนักเกินที่จะรักษาเยียวยาเสียแล้ว มันลุกลามมากแล้ว ฉะนั้นความปรารถนาดีของท่านที่จะรักษาก็กลายเป็นอันตราย ความปรารถนาจะบำเพ็ญบุญของข้ามันลุกลามมากเสียแล้ว จิตใจของข้าจะไม่ถอยจากความปรารถนาที่จะบำเพ็ญบุญกุศลเป็นอันขาด มันถอยไม่ได้เสียแล้ว แม้นท่านจะทักท้วงโดยหวังดีอย่างไรก็ตาม ท่านกล่าวถึง อรรถธรรมว่าเกิดจากทานและว่าทรัพย์เป็นปัจจัยสำคัญของธรรมนั้น ความเข้าใจของข้าผู้เป็นมนุษย์ยังอ่อนมาก จึงไม่สามารถเห็นได้ว่าทรัพย์อันปราศจากทานจะเรียกว่าเป็นวิถีแห่งธรรมปฏิบัติอย่างไรได้ ขอท่านจงโปรดบอกให้ข้าทราบว่า เวลาใดทรัพย์จึงจะสามารถทำให้เกิดธรรมปฏิบัติ เมื่อมันนอนเป็นกองคลังหรือว่าเมื่อถูกโจรปล้นหรือจมอยู่ในท้องทะเล หรือเป็นอาหารของเพลิง ที่ท่านว่าผู้ให้ย่อมสู่นรกส่วนผู้รับไปสู่สวรรค์นั้นคำพูดนี้ทำให้ข้าอยากทำทานมากขึ้น พญามารตอบว่าจงพิเคราะห์เอาเองเถิดข้าพูดแก่ท่านด้วยความหวังดีหรือพูดเท็จไร้สาระท่านจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ตามใจท่าน ท่านจะระลึกถึงข้าเมื่อทุกข์หรือสุขได้ภายหลัง ขอโทษเถอะท่าน นายพาณิชโพธิสัตว์กล่าวต่อไป ข้ายอมตกนรกด้วยความสมัครใจของข้าเอง เพราะการปฏิบัติกับผู้ภิกขาจารที่มีใจกรุณามาขอดีกว่าจะละเลยแล้วทำให้เกิดความผิดขึ้น ด้วยกุศลเจตนาอันมั่นคง นายโพ พาณิชย์ โพธิสัตว์ก็ถือถาดโภชนาหารก้าวลงไปในขุมนรกนั้นมิได้พลันพรึง ทันใดนั้นก็มีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับเท้าทุกอย่างก้าว จนได้ถวายโภชนาอาหารแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าสมดังปรารถนา ครั้นพระปัจเจกพุทธเจ้ารับบาตรแล้วก็ทรงแสดงความพอใจในวิริยานุภาพของนายพาณิชย์โพธิสัตว์ผู้นี้ พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็ถอยขึ้นสู่อากาศอย่างพระบาทบนอากาศนั้นแล้วจากไป พญามารเห็นสู่กุศลบารมีมิได้ ก็อันตรธานหายไปพร้อมขุมนรกที่เนรมิตขึ้น ดังที่เล่ามานี้ จะเห็นได้ว่าการกระทำความดีการบริจาคทานหรือแม้แต่การถือศีลทำสมาธิใดๆก็ตาม ต้องทำด้วยความจริงใจมีจิตใจที่แน่วแน่ไม่เคลือบแคลงสงสัยใดๆกุศลทั้งหลายนั้นก็จะปกป้องพ้องภัยได้อย่างน่าอัศจรรย์และศักดิ์สิทธิ์ดังดอกบัวผุดจากนรกเนรมิตมารองรับพระบาทของพระโพธิสัตว์ฉะนั้น ท่านผู้ฟังครับ วันนี้ก็ได้จบไปแล้วในนิทานสุภาษิตในเรื่องของเศรษฐีใจบุญ หวังว่าวันนี้ท่านก็คงได้รับคติธรรมและนำไปประพฤติปฏิบัติ ให้ชีวิตนั้นมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ ขออาราธนาคุณของพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสยามประเทศนี้พระแส่เมืองพระทรงเมือง ขอจงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับ สำหรับวันนี้ครูโจนต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ